เพราะเนื่องจากว่าถ้าห่อไปเลยโดนถุงพลาสติกเนี่ย
ต่อไปเป็นการตัดแต่งกิ่งฝรั่งให้ออกลูกครับ
ถุงพลาสติกเวลามันมีเหงื่อใช่ไหม ผิวถุงพลาสติกมันก็จะมาเกาะอยู่กับ
โดยอาจารย์รัฐพลฉัตรบรรยง
มันจะมา ถ้ากรณีอย่างอันนี้เนาะเราต้องการให้ออกลูกใช่ไหมฝรั่งโดยทั่วไปนะ สมมตินี้ อย่างอันนี้กิมจูอันนี้กิมจูเป็นพันธุ์ที่ผมปลูกไว้ดูเล่นเฉยๆ นะคือไม่มีใครกินอ่ะลูกศิษย์ก็ไม่กิน
อร่อยอาจารย์
เพราะไม่อร่อย
กิมจู
<laughs> นะเวลาเราแต่งให้ออกลูกนะโดยทั่วไปเนี่ยเนาะ มันก็คือเวลาเราตัดเนี่ยให้ตัดประมาณช่วงที่เป็นเขียวน้ำตาลอย่างเงี้ย
ตัดทิ้งเลย
เขียวน้ำตาลทิ้งให้ยอดมันยาวหน่อยเนี่ย
จ้าแล้วอย่างนี้มาทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับฝรั่งนี่ชำไม่ขึ้นเนาะ
อืม
ฝรั่งนี่ชำไม่ขึ้นตัดไปเลยไม่ต้องกลัว
เสียน้ำตาล
กิ่งไหนที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยนะสมมติตรงกิ่งไหนมันแน่นๆอย่างเงี้ยเราดูแล้วมันแน่นเกินอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาแล้วตัดออกเลยข้างในเนาะแล้วก็
จานอย่างนี้ยังทานได้ไหมคะเนี่ย
อะไรนะ
เหลืองๆนี่ทานได้ไหม
กินได้แต่มันไม่อร่อยลองกินมา
อืม
<laughs> นะอันเนี้ยเราตัดตรงเขียวอมน้ำตาลเนี่ยเนาะให้เหลือใบไว้สักประมาณ3คู่
สามคู่อ๋อ
โดยประมาณนะจากเดิมตำแหน่งที่มันเคยแตกเนี่ยประมาณ 3คู่
เหลือสามคู่ค่ะ
อย่าเหลือมากเลยเพราะว่าถ้าเราตัดเป็นกิ่งน้ำตาลเลยเนี่ยปกติถ้าเราตัดกิ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดตรงกิ่งแก่ตรงนี้เวลาแตกมาจะมียอดไม่มีดอก
อ๋
อื
นึกออกไหมแต่ถ้า
อ
ม
ตัดตรงเขียวอมน้ำตาลเนี่ยปกติส่วนใหญ่ออกเป็นดอกหมด
อืม อ
นะ
อ๋อ
ืม
ไล่ลงมาสามคู่เลยฮะสามคู่ใบ
เหลือ ประมาณสัก 3 จากโคนขึ้นมาประมาณอย่างน้อย3คู่
ให้เหลือสามคู่
จากโคนตรงไหนจากโคน
แต่
นี่
จากนี่จากโคน
กิ่ง อ๋
โคนดำๆเนี่ย
เนี่ยจากโคนที่มันเคยแตกครั้งที่แล้วอย่างน้อยนะ
อ
ดูจ้ะ
โคนมาสาม
จริงๆ
ถ่ายพี่
คู่
ประมาณนี้ใช่ไหม
3อย่างนี้ก็ประมาณนี้ใช่จริงๆจะ5ใบจะ5คู่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้อง3คู่เพราะถ้าชิดกว่านั้นเนี่ยใบคู่โคนเนี่ยมันเป็นใบเล็ก
การตัดแต่งกิ่งฝรั่งให้ออกผล
มันสร้างอาหารได้น้อยเวลาแตกมามันจะไม่มีดอก
อืม
นะมันจะมีแต่ยอดนะเนี่ยเวลาแต่งนะก็อย่างเงี้ย
อืม
เราไปตัดมะนาวได้หรือเปล่า
มะนาวมันใช้วิธีงดน้ำเนาะมันไม่เหมือนกันอันนี้เฉพาะพืชที่ใช้ตัดแต่งกิ่ง
อ๋อ
นะตัดแต่งกิ่งอันนี้ลูกไม่เอาแล้วก็ตัดแต่งทิ้งไปเลย
อืม
ตาย
อันนี้แต่งอันนี้
อืม อืมอืมสามคู่
อย่างเงี้ยนะ
อย่างพวกมะม่วงนี้ก็เหมือนกันป่ะครับ
อะไรนะฮะ
มะม่วงคล้ายๆกันไหมครับ
มะม่วงหนุนมะม่วงเหมือนชมพู่เนี่ยแต่งโผล่อย่างนี้เลย
อ๋อแต่งเหมือนกันเลยอ๋อ
ใช่ใช่พวกนี้ใช้วิธีพวกต้องโดนอุณหภูมิต่ำเนาะอันนี้เฉพาะพวกตัดแต่งให้ออกลูกฝรั่งเนาะ
ตัดแต่งให้ออกลูก
อันนี้แต่งให้ออกลูก
ออกดอก
ฝรั่งเนี่ยจำไว้ถ้าคู่ไหนที่ออกลูกแล้วปกติไม่แตกยอดแล้วคู่นี้
ออกผล นี่คือกิจกรรมห้องเรียนกลางสวน
ตรงนี้ไม่มียอด แตกมันเพราะว่าดอกมันมาแทนตำแหน่งยอดไปแล้ว
วิชาการปลูกไม้ผลในกระถางโดยอาจารย์รัฐพลฉัตรบรรยงค์
เวลามันแตกใหม่จะแตกจากคู่นี้ คู่นี้ก็จะมีดอก ให้ตัดเหนือจากคู่ใบ
ตัวคู่
คู่ที่ออก
คณะเกษตร
มีแล้ว
ออกลูก
เนี่ย
มหาวิทยาลัยเกษตร
ออกลูกไม่ออกแล้ว
ให้เหนือกว่าใช่ไหมคะ
ให้เหนือกว่าง่ายๆเนาะให้เหนือกว่า
อืม
อันนี้ลูกไม่เอาแล้วรุ่นนี้ผมไม่เอาแล้วพอแล้ว ต้นนี้กินไปแล้วสามรอบแล้วทีนี้อีกรอบก็4รอบแล้วสงสารมัน
<laughs>
ตายซะก่อนเนาะอันนี้จริงๆถ้าอันนี้สมมติยาวเกินแล้วก็ตัดลงมาใต้หน่อยก็ได้
แล้วมันจะมีลูกเหรออาจารย์
มีอันนี้คือปกติสังเกตดูลูกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณคู่ใบที่4 3หรือ4เนี่ย1 2 3 4เมื่อกี้คู่ใบที่ 4ประมาณเนาะ
ลูกจะอยู่คู่ใบที่สี่
อืม
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยก็แต่งไปเรื่อยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วพอออกลูกตอนไหน
อืม
อย่างเงี้ยนะดูมาสิ
ถึงห่อได้อะคะ
แมลงวันทองเยอะมากในแปลงเนี่ยเนาะนี่ก็แต่ง
แล้วมีวิธีกำจัดไหมครับ
พี่เขาว่า
ผมใช้ไอเหยื่อล่อแล้วก็แขวนขวดเนาะ
ไม่มีเพี้ยด้วย
อ๋อเหยื่อล่อ
มัน
ไหมอาจารย์ขาว
จะมีบ้างเพี้ยแป้งนะครับเป็นเรื่องปกติของฝรั่งที่มันจะเข้าบ้างแต่ว่าเราก็จริงๆก็ถ้าคุมอยู่ตลอดมันก็ไม่ได้เยอะนะฉีดพวก white oil ก็หมดละ white oil เป็น
อาจารย์คืออะไรคะอาจารย์แบบมีฉีดกันแมลง
มีบ้างครับมีบ้างถ้าหนักจริงๆถ้าไม่หนักผมก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ไว้ออยเพื่ออะไรอาจารย์
white oil เนี่ยเวลาฉีดเสร็จเนี่ยกลุ่มพวกเพลี้ยทั้งหมดแมลงปากดูดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟทั้งหลายแหล่เนี่ยปกติแมลงพวกนี้พวกแมลงปากดูดมันจะมีรูหายใจข้างตัวพอเราฉีด white oil ไปพวก oil มันจะไปอุดรูหายใจมันจะตาย และจะไม่เกิดการดื้อยา white oil นี่ไม่ใช่เป็นน้ำมันธรรมชาติเราไปซื้อตามเขาเรียกมันเป็นน้ำมันที่ได้จากธรรมชาติ
ขวด
แล้วเราจะซื้อที่ไหน white oil
ปกติร้านเคมีเกษตรเนี่ยก็จะหาง่ายได้อยู่แล้ว white oil เนี่ยโดยทั่วไปคือเขาจะผสมกับ คือปกติเขาบอกว่าใช้กำจัดพวกเพลี้ยเป็นหลักอยู่แล้วพวกนี้จะหาไม่ยาก VITE white oil หรือไม่ก็ petroleum oil ก็ได้ นะคู่กันนะ
ข้างหลังมีคำถามครับ
ครับผมถามเลย
อาจารย์จะต้องผสมน้ำอีกไหมคะ
ข้างหลังมีคำถาม
ต้องผสมเขาจะมีอัตราการใช้ว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ
ผสมตัวเดียวคือใช้ตัวเดียว
ใช้ตัวเดียวเดียวเดียวได้เลยไม่ต้องผสมอย่างอื่นแล้วจะไม่เกิดการดื้อยา เพราะว่าปกติเราใช้ยาเคมีบางตัวเนี่ยมันจะดื้อแต่อันนี้มันไม่ดื้อ มันไม่ดื้อเพราะมันตาย
ใน พืชผลไม้ทุกชนิดเลยใช่ไหม
ในผลไม้ทุกชนิดใช่ในกลุ่มที่มันโดนแต่ต้องดูนะเป็นแมลงปากดูดเนาะพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง เพลี้ยจักจั่นพวกนี้ได้หมดเลยคือกลุ่มที่เป็นแมลงปากดูดเขาเรียกแมลงปากดูด
มันเป็นเจอแบบมันเป็นสนิมน้ำค้างเป็นแบบ
ลูกอะไรเอ่ย
ใบพวกนี้มันเป็นสนิมน้ำค้าง
สนิมน้ำค้างต้นอะไรเอ่ย
ฝ
ฝรั่งเนี่ยปกติมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง
ชมพู่
ก็คือเขาเรียกว่าเป็น
ทับทิมจันทร์
หน้าตานี้ใช่ไหมไม่อ่อย
อย่างนี้แหละครับ คือ ปกติเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งมันจะเป็นจุดสีน้ำตาลที่มันเกิดขึ้นตามใบไม้ได้อันนั้นไม่ต้องไปกลัวไม่มีโทษอะไรเลยมันแค่นิดหน่อยมันแค่มาบังพื้นที่การสังเคราะห์แสงนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วมันจะเกิดขึ้นเฉพาะใบที่อายุมากแล้วสังเกตดูใบใหม่มันจะไม่เป็นถ้ากลัวถ้าสมมติมันระบาดเยอะๆก็รูดทิ้งทั้งต้นเลยใบเนี่ยไม่ต้องเหลือเลยแต่งเหลือแต่กิ่งสมมติว่าต้นนี้เนาะอันนี้แต่งให้ออกลูกเนาะแต่อย่างนี้สังเกตไหมพุ่มใหญ่เกินเลยใช่ไหมเวลาผมจะเอาใหม่รอบหน้าผมจะเหลือแค่นี้ละ
อ๋อ
แค่นี้ละอันนี้คือตัดอันนี้พุ่มใหญ่เกินแล้วอันนี้ก็เรียกว่าทำปีละครั้ง อันนี้เนี่ยทำปีละครั้งเนาะ อันนี้คือทำปีละครั้งเนี่ยผมก็ทำอันนี้คือครบปีละ เนาะ
แต่กุดหมดเลยอาจารย์
อย่างนี้ไม่ต้องกลัว
จริง
โหด นักเรียนบอกพ่อโหดจริงตัดเปี้ยงเลย บอกไม่กล้าตัด อาจารย์ตัดไวมากเลยเนี่ย
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะรอบหน้าออกลูกนะมันจะเหลือลูกนิดเดียวแล้วลูกจะไม่แข็งแรงเนาะ
อาจารย์กรรไกรนี่ซื้อที่ไหนคะ
ตัดไวจริง
พอแต่งแบบนี้ปั๊บมันไม่มีใบเหลือใช่ไหมรากมันจะตายกลับมาที่ผมบอกอะแล้วมันจะกระตุ้นการแตกรากใหม่รากใหม่จะแข็งแรงและสั้นลงถูกไหม ต้นมันก็จะไม่อ่อนแอใช่ไหม
ใช้เวลากี่เดือนครับอาจารย์
ไหนเนี่ยเดี๋ยวแต่งออกมาปั๊บนะพอมีใบสัก5ใบหรือ6ใบ7ใบยอดแตกดอกเลย แค่ประมาณไม่เกิน4เดือนหรอก3เดือนกว่า
อาจารย์กรรไกรยี่ห้ออะไรคะ
ๆของผมใช้ ARS ของญี่ปุ่น เล่มละประมาณ700กว่าบาท
อาจารย์อย่างนี้เรียกว่าขาดน้ำใช่ไหมคะ
ไหนครับ
ที่ปลายเป็นแบบ
ไหนเอ่ยอันนี้เนี่ยปกติ อันนี้น่าจะไม่ใช่ขาดน้ำเพราะขาดน้ำปกติเวลาเป็นจะเป็นทั้งต้น อันนี้อาจจะเป็นแบบแมลงมาทำลายนิดหน่อย
ใช่ไหมคะขาดน้ำอย่างชมพู่ต้นนั้นใช่ไหมคะ
ในอย่างชมพู่ต้นนั้นนะอาการขาดน้ำมันเป็นทั้งต้น ดูดน้ำไม่ทันเลยนะ เป็นที่รากอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องไปสนใจมันอย่างเงี้ยทีนี้ที่เหลือเขาเรียกว่าที่เหลือก็แต่งให้มันสวยใช่ไหมเราดูตรงไหนที่มันแบบว่าฝอยเกินอันนี้ฝอยเกินยังไม่ตัดออกเลย กิ่งฝอยไม่ให้เหลือเลยให้มันแตกใหม่ อันนี้กิ่งกลางต้น
ต้องไปทดลอง
อันนี้ไม่เอาแล้ว อย่างนี้ฝอยอันนี้ฝอยเกินไม่เอาแล้วดึงทิ้งเลยเนี่ยเงี้ยไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วฝอยไม่แข็งแรง
ลงหมดต้นแล้ว
สรุปว่าหมดต้นเลยครับ
ไม่ต้องกลัว
รอบแรกตัดให้ดูว่าเพื่อการออกดอก
ว่ามัน แตกผลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราแต่งเลยได้ไหมครับ
หมายว่าอะไรนะ
เราเก็บผลผลิต
เก็บผลเสร็จแล้วทิ้งต้นไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์อย่างน้อย เพื่อให้ใบนั่นมันสังเคราะห์แสงสร้างอาหารมาเก็บไว้ในต้นเวลาเราแตกตัดต้นอย่างเงี้ยมันจะแตกได้เร็ว แต่ถ้าสมมติเราเก็บลูกเลยแล้วเราตัดเลยเนี่ยอาหารสะสมในต้นมันน้อยเวลามันแตกมันจะแตกช้าแล้วกิ่งจะไม่อ้วน นะทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์เนาะ
อาจารย์อย่างนี้ต้องเหลือใบไว้บ้างใช่ไหมคะ
ก็ไม่จำเป็นหรอกฝรั่งนี่แต่งได้หมดเลยผมถ้าผมแต่งไม่เหลือเกลี้ยงคิดเลย ประมาณนี้ ห่อฝรั่งลูกประมาณหลังจากดอกบานแล้วโดยเฉลี่ยประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง ลูกจะเล็กๆยังไม่อย่างนี้มันเริ่มพองแล้วเห็นป่ะสีมันเริ่มเปลี่ยนละมันจะเป็นลูกสีเขียวเข้มๆเวลามันออกใหม่ๆสีมันจะอ่อนก่อนสักแป๊บสีมันจะเขียวเข้มเลยพอเขียวเข้มปั๊บห่อเลยจังหวะนั้นเลยจะไม่ร่วง
แสดงว่าช่วงแรก
เนี่ยผลอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยสังเกตไหมสีจะเข้มเลยเขียวเข้มเนี่ยโดยประมาณคือเขาเรียกว่าลูกเท่าประมาณสักอย่างนี้เรียกว่าลูกอะไรเนี่ย ประมาณเหรียญ10นะโดยประมาณแล้วแต่พันธุ์บางพันธุ์ก็จะลูกใหญ่กว่านี้แต่ดูสีมัน เพราะว่าถ้าห่อเร็วมันจะร่วงมันจะสลัดลูก ถ้าห่อช้าแมลงวันทองจะมาต่อยครับเป็นไหมครับ
ต้องขนาดนี้
ถ้าสมมุติว่ามีเพี้ยแป้งระบาดเยอะให้ปิดอันนี้ออกแล้วให้ฉีดยา มันก็จะไม่เข้าเพราะว่าปกติเพี้ยแป้งมันจะอยู่ที่ก้นเนี่ยรู้จักเพี้ยแป้งไหมตัวขาวๆพอห่อเสร็จแล้วลูกเต็มอ่ะให้ปิดออกก่อนมันจะไม่มีที่อยู่ นะปิดออกก้นมันออก
ค่ะ ขนาดนี้นะคะที่ห่อได้
เพราะเราห่อเพราะชมพู่เนี่ยต้องห่อตั้งแต่เขาเรียกว่าก้นดอกเขาเรียกหมวกเจ๊กคือปกติเวลาสังเกตไหมเวลาบานที่แรกดอกจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก้นมันจะค่อยหุบเรื่อยๆใช่ไหมพอมันห่อไปได้แค่นี้ต้องห่อเลยคือหลังดอกบานประมาณ2 อาทิตย์ต้องห่อ ตั้งแต่ลูกนิดเดียวลูกยังไม่แบบยังไม่เบ่งเลยเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมไปชี้ดู
นี่เป็นโรคหรือว่าแมลงเจาะ
ไหนฮะ
ลูกสีน้ำตาล
สีน้ำตาลตรงไหนอันเนี้ยเนี่ยแมลงไอเขาเรียกอะไรอะแมลงวันทองมาเจาะเนี่ยมันวางไข่ข้างในมีหนอนแล้วเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ยข้างในเนี่ยถ้าผ่าดูนะเนี่ยพวกนี้จะมีเนี่ยถ้าลูกขนาดนี้เนี่ยแมลงมาเจาะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็จะมีหนอนข้างในห่อไปก็ไม่ได้พวกนี้คือโตไปแล้วไม่ทันแล้วเนี่ยช่วงนี้เนาะจริงๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยถ้าจะใส่บำรุงก็ใส่ขี้วัวได้เลยถ้าเป็นมูลสัตว์เนาะ
ถามเรื่องปุ๋ยเมื่อกี้บอกว่าหลังจากตัดแต่งกิ่ง
เราแต่งแล้วเราค่อยให้
ต้องแต่ง
หรือจะก่อนบางคนก็ใช้วิธีตก่อนแต่งก็ได้ให้มันดูดปุ๋ยเข้าไปก่อนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าประมาณไม่เกิน7 วัน แล้วต้องแต่งหลังจากให้ปุ๋ยไปแล้วห้ามเกินเพราะถ้าเกินเมื่อไหร่มันจะแตกยอดมาแล้วซึ่งมันจะเสียพลังงานไปตรงนั้น
เวลาให้ปุ๋ยเราต้องขยมดินไปด้วยไหม
ไม่ต้องครับ โรยเลยเพราะไอ้นี่มันเป็นแบบหัวร่มใช่ไหมมันจะสเปรย์ทั่วเลยไม่ต้องเนาะถ้าเป็น หน้าตาหัวร่มเป็นยังไง ต้องไปบอกร้านว่าเป็นหัวร่มคือมันเวลามันพุ่งเข้าไปน้ำมันจะแบงมาอย่างเงี้ยน้ำมันจะเป็นร่มเนาะอันนี้แต่งแบบนั้นเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งถ้าสมมุติว่ากรณี
ใช้สูตรอะไรนะ
ปกติถ้าเป็นปุ๋ยเคมีใช้ 25-77 ก็ได้ครับถ้าแต่งอย่างนี้ละ 25-77 หรือไม่ก็30 10 10 20 10 10 ก็ได้ประมาณให้ตัวหน้าสูงที่สุดสูงกว่าอย่างน้อย2หรือ3เท่าใช่ แต่ว่าบางคนใส่ยูเรียผมไม่แนะนำให้ใช้ต้นจะไม่แข็งแรงใช้ 15-00 ดีกว่าถ้าใช้ยูเรียเนาะในกลุ่มไม้ผลโอเค อันนี้
มันไม่เหมาะกับ กิ่งช้ำไหมจ๊ะ
อันนี้ช้ำไม่ได้ครับฝรั่งนี่ช้ำไม่ดี ต่อให้รอดก็ไม่แข็งแรงพวกนี้สังเกตว่าพอหายไปแล้วมันต้องพวกนี้ต้องใส่ถี่ยิบเลย
ต่อเนื่อง
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยผลมันเยอะมันจึงเขาเรียกสลายมันยิ่งเขาเรียกมันยิ่งถูกชะล้างไปเร็วเพราะในบ้านเราเนี่ยยาที่เอามาใช้จากต่างประเทศใช้ไม่ได้ผลเลยสักตัวนึงในเชิงวิชาการวิธีการเดียวที่ใช้ได้คือใช้ต้นตอทนอย่างเดียว ในบ้านเรา
ต้นตอทนหมายความว่า
มันทนไส้เดือนฝอยเนาะมันจะมีพันธุ์ของมัน
อย่างที่อาจารย์พูดใน
เมื่อกี้หรือไม่ก็ไอ้ต้นฝรั่งพื้นเมืองที่มันอายุต้นใหญ่ๆอย่างนั้นนะปกติมันจะมีความทนอยู่แล้วพวกฝรั่งขี้นกนะ
สรุปว่าการตัดแต่งกิ่งฝรั่ง
ทุกวันนี้ที่อาจารย์ดูแลนี่คือใช้ต้น
ออกดอกผล เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอบคุณอาจารย์รัฐพล ฉัตรบรรยง
ตัวเนี้ยที่ว่า
นะครับ
ไส้เดือน
ขอบคุณมาก สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สามเย่หน่อยครับเย่เอาไปครับหนึ่ง สอง สามเย่ เสียงเข้มๆหน่อยครับหนึ่ง สอง สามเย่